โอเคหวัดดี ก็เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปเรียนเรื่อง tense สิบสอง tense นะครับ เราก็จะต้องมาเรียนเรื่อง verb form ก่อนนะครับ verb form คืออะไรนะครับ ในภาษาอังกฤษนั้นนะครับ ในแต่ละ tense นั้นมันก็จะเปลี่ยนตามอ่า verb นั่นเองนะครับ โอเคเรามาดูนะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ มีทั้งหมด five verb form นะครับ five verb form นะครับผม มีอะไรบ้าง ใน verb ทั่วไปนะครับ ก็เอารูปแบบที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เขาเรียกว่า นะครับ plain form นะครับ หรือ base form นะครับ ก็คือถ้าเราพูดง่ายๆคือช่องที่หนึ่งนั่นเองแต่ทั่วไปขออนุญาตยกตัวอย่าง verb นี้นะครับคำว่า leave นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า ถ้าในคนไทยก็จะเรียกช่องที่หนึ่งเรามาดูตัวที่สองนะครับ ก็คือ S form นะครับ S form ก็คือเราสามารถทำให้รูปเป็นนะครับ การเติม S หรือ es นะครับ ลงท้ายนะครับ ลงท้ายของ verb นะครับ ก็คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือการทำให้เป็น บางทีก็ทำ verb นะครับ ถ้าเกิดประธานเป็นเอกพจน์ใช่ไหมครับ verb ก็ต้องเติม s เข้าใจนะฮะ นั่นก็คือ S form นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูตัวที่สาม ตัวที่สามเขาเรียกว่า past tense form นะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ past tense form นะครับ ก็คือทำเป็นอดีตนั่นเองนะครับ ก็คือการเติม d หรือ ed ลงไปนะครับ การเพิ่มนะครับ การ add นะครับ d นะครับ หรือ ed นะครับ to plain form นั่นเองนะครับ ก็คือเราเติม d หรือ ed ลงไปอย่างเช่น live นะครับ เห็นไหมครับเราเติม d หรือ ed ลงไปใน verb นะครับ ตรงนี้ครับเราก็มี plain form นะครับก็คือช่องที่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็มีรูปเติม s form นะครับ แล้วก็มีช่องที่รูปแบบที่ สาม คือ past tense form นะครับ การเติม d หรือ ed ลงไปใน plain ใน plain form โอเคนะครับ ต่อไป แต่ว่า past tense เนี่ยนะครับ past tense เนี่ยนะฮะขออนุญาตลบนะครับ แต่ว่าใน past tense เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยนะ มันก็อาจจะมีรูป past tense ที่เป็น irregular verb นะครับ อย่างเช่น เช่น began นะครับ began นะครับ มาจากช่องที่หนึ่งก็คือ begin นะฮะ แล้วก็มีฮะช่อง past tense form มี wrote มาจากช่องที่หนึ่งก็คือ write นะครับ ที่แปลว่าเขียน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย past tense form ตรงนี้นะครับอันนี้คืออันนี้คือ plain form นะครับ นั่นคือช่องที่หนึ่งนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือ past tense form นั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าคงเข้าใจนี่คือ สาม รูปแบบนะครับ เราไปดูรูปแบบที่ สี่ กันนะครับสำหรับ verb แบบที่สี่นะครับเขาเรียกว่า past participle นะครับนะครับ หรือคนไทยก็บอกว่าช่องที่สามนะครับ มันก็คือนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ มันจะอยู่ในช่องสองนะครับ มันจะเหมือนกับ past tense form นะครับเขียนเลยนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ เหมือนนะครับเหมือน past tense form นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ว่าบาง verb นะครับ มันเป็น irregular verb นะครับ เหมือน past tense เมื่อกี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูช่องอ่า past participle นะครับ ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็น irregular นะครับนะครับ อย่างเช่น ขออนุญาตยกตัวอย่างมีอะไรบ้างอ่าอย่างเช่น taken นะครับอ่า taken นะครับ seen แล้วก็ stolen นะครับ ทีนี้สังเกตไหมครับ เอาวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ past participle นะครับ ช่องที่สามเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับ จะลงท้ายด้วย en นะครับ เห็นไหมครับ en ถ้าเราสังเกตนะฮะ มันจะส่วนใหญ่เลยนะครับ จะลงท้ายด้วย en นะครับ นี่ก็คือรูปแบบที่สี่นะครับของ verb นะครับ มี plain form มี s form นะครับ มีเอ่อ past tense form มี past participle เรามาดูรูปแบบสุดท้ายนะครับของ verb นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเจอ past participle ในรูปของ perfect tense นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับรูปแบบสุดท้าย รูปแบบที่ห้านะครับ ก็คือ present participle นะครับ ลายมือลายมือเละฮะนะครับ ก็คือรูปแบบของการที่เติม verb ที่เติม ing นั่นเองนะครับ เราใช้ส่วนใหญ่ใน continuous นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราใช้ verb ที่เติม ing นะครับ to plain form นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ I am living นะครับ เห็นไหมครับ I am living present participle ส่วนใหญ่ทำหน้าที่เป็น adjective นะครับ มันต่างจาก gerund นะครับ gerund ก็คือ verb ที่เติม ing เหมือนกัน แต่มันทำหน้าที่เป็น noun นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย present participle เนี่ยทำหน้าที่เป็น adjective นะครับ ตรงนี้คือ adjective นะครับ ไป modify นะครับ modify ไป modify นะฮะ am คือ linking verb นะครับ I am เหมือน live I am living นะครับ I ก็ไปเป็น adjective นะครับ ไป modify noun อ่า subject I คือ pronoun นะครับ นั่นก็คือหน้าตาของ verb นะครับ ที่มันต่อท้ายนะครับ มีทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวจะมาตอบคำถาม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม